ค่ะ ตอนนี้ด้านหลังของเอยกับแตงกวานะคะ ก็คือกองละครเผาขนของช่อง เจ็ด HD นะคะ ก็วันนี้เรามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เขาเรียกว่านักแสดงสมทบนะคะ ของละครเรื่องเผาขน ใครที่อยากดูก็สามารถติดตามได้ทางช่องเจ็ดนะคะ ก็ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำแต่ก็ใกล้จะลงจออีกไม่นานเนาะใช่ก็เอาจริงๆแล้วนะคะก็คือ บรรยากาศก็คือสนุกมากถูกไหมคือเรานั่งกันอยู่ก็คือเสียงปืนมาปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังมากนะคะ
หูดับไปหลายรอบเลย
จริงก็คือกองละครเผาขนสุดมากจริงๆนะคะ มีทั้งระเบิดมีทั้งปืน นักแสดงเต็มที่มากๆ อย่างพี่ๆเราหันไปดูพี่ๆได้นะคะ ก็คือ นั่งรอเข้าฉากกันแล้วก็แบบว่าเต็มที่เลย
ใช่ค่ะแล้วพี่แล้วพี่ๆนักแสดงเนี่ยก็ไม่หยิ่งด้วยน่ารักมาก
เนาะ ใช่น่ารักมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะ ใช่
สวยกันเลยอ่ะไม่จะลงเท่าไหร่เข้ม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 ต้องไปแล้วฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นปั๊บตรงนี้ยิง ตั้งตั้งหน่อยปั๊บเป็น master ลมรันมาลายนู้นเข้าถึงนู้นเลยยิงตุ้มตุ้มตุ้มเข้มก็
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กองเผาขนนะคะ แล้วเราก็อยู่ในซีนเรื่องเผาขนด้วยค่ะทุกคน จะให้แพลนไปดูนะคะว่ามีดาราชื่ออะไรอยู่ตรงไหนบ้างไปดูเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือรอเข้าฉากกันอยู่นะทุกคน ใครที่สนใจอย่าลืมมาติดตามกดเพจหนุมานฟิล์มด้วยนะคะ
วันนี้นะคะละกิจก็มาเข้าฉากในเรื่องละครเผาขนนะคะ เป็นนักแสดงสมทบค่ะก็คือเมื่อกี้นะคะ ทุกคนอื้อหือเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวแบบอื้อหือปึ้งปึ้งปึ้งมากเลยค่ะทุกคน ก็อย่างไงนะคะก็ไปรอชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราแล้วนะคะ ก็คือเราก็ยังอยู่กองละครเหมือนเดิมนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็น อืม ก็คือดีมากเรามาแบบแอบยืนดูอยู่นะคะ
มีแต่ฉากบู๊
ใช่
ยิงวิ่ง
ดีมากๆเลย
แต่ความสนุกก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่า
ยังมีฉากเบื้องหลังให้ทุกคนได้รับชมต่อนะคะ ไปดูกันเลย
วันนี้นะคะเราอยู่ในกองละครเผาขนค่ะ วันนี้นะคะนักแสดงเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ยิงกันปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังสนั่นมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเบสจะพาไปชมกองละครเผาขนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สองเข้มมา ออฟดูจังหวะเองนะ เอ๊หลบ เอ๊หลบนะเชฟพวกเราตรงนู้นนะระวัง พวกเราว่า พวกเราหลบไปแล้ว ยังยังจอไม่ได้ พร้อม เชฟ จะจับผมข้อหาอะไรไม่ทราบครับผู้กอง ตรงเพชรครับ เอา ก็กับผมมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีเนี่ยผู้กองไม่มีข้างหลังก็ไม่มีตรงไหนก็ไม่มีเลยกับผมไม่มีเพชร
จะแบบว่าบรรยากาศแบบสนุกสนานคึกคืนกันมากเลย แล้วก็มีดารามาอีกค่ะทุกคน มีพี่เข้มพี่ออฟที่เป็นหลักๆนะคะ ส่วนจะมีใครอีก ก็ต้องรอดูนะทุกคน แต่ว่าวันนี้สนุกมากๆ อะไรนะคะ อ๋อ เข้าฉากแล้วเหรอคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เพชรหรือทอง
ใช่แล้วค่ะฉากแบบว่าอ่อยนิดนึงนะคะ
ใช่อ่อยพระเอกค่ะทุกคน
ใช่แล้วแต่แบบความจริงก็ไม่ค่อยอ่อยเยอะ
บินไปแล้วหนึ่งบินไปแล้วหนึ่ง
แต่ว่าเดินผ่านนะก็แบบ หวัดผม
ว่าอะไรนะฉันว่าเรา
วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊าย
บายค่ะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
ยังไงกันบ้างคะกับเบื้องหลังของละครเผาขนนะคะรู้สึกยังไงกันบ้างคือสำหรับพวกเราเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนและอย่างนึงคือปืนระเบิดอะไรครบมาก จริงมาก
แล้วเมื่อ
ไหนเล่าดีเล่าดีว่าแบบเมื่อกี้เข้าไปวิ่งมาเป็น
เกิดเหตุอะไร
มีอุบิเหตุนิดหน่อยค่ะ
เล่าสิเล่าเล่า
ก็ในระหว่างที่กำลังจะวิ่งนั้นนะคะก็ไม่รู้จะมีเสียงปืนด้วยแล้วมันดังปังตกใจล้มเลยค่ะแล้วก็มันเป็นจังหวะที่กำลังจะแบบม้วนตัวกลับด้วยก็เลยแบบว่าล้มเลยแล้วนี่
ทำงานแบบว่าสุดเขาจ้างร้อยเล่นล้านมากจริงๆค่ะ
จ้างร้อยให้ล้าน
ใช่ค่ะ
คุ้มกับ ค่า
ค่าตัวค่าตัว
ที่เราได้แล้ว
เขาคุ้มไม่ใช่เราคุ้ม
เฮ้ยยินดีต้อนรับ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะขนมค่ะ เมื่อกี้เป็นไงมั่งได้เข้าฉากอ่ะ
ไปวิ่งมาเป็นไง
สนุกค่ะวิ่งมันเลย
วิ่งมัน
วิ่งมัน
เบรกอยู่ใช่ปะเบรกอยู่เบรกอยู่
อันนี้เบรกไม่อยู่อันนี้เบรกไม่อยู่
ได้แผนไหม
ค่ะสำหรับยังไงแล้วก็อยากจะให้ฝากติดตามทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของละครเลยนะคะอันนี้คือเบื้องหลังที่เราเอามาให้ทุกคนชมพอแบบเป็นน้ำจิ้มแต่ว่าเบื้องหน้าก็อยากให้ทุกคนติดตามทางช่องเจ็ดสีได้เลยค่ะละครชื่อว่าเผาขน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ทำไมนายถึงทำอาชีพนี้
ผมชอบมัน
แต่มันผิดกฎหมายนะ
เป็นคนขายยาอยู่ดีๆกลายมาเป็นโจรไม่อยากเป็นแค่เด็กเดินยาตามผับตามบาร์ แล้วจะแบ่งกันยังไง
ฉันก็ต้องมีเอี่ยวด้วย
ผมจำเป็นครับ ถ้าผมไม่ลั่นไกผมก็เสร็จมัน จะปล่อยพวกมันไว้ทำไม ผมเคยปฏิญาณตนว่าผมจะจัดการคนพวกนั้นให้สิ้นซาก บางอย่างกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ ผมจึงต้องวิสามัญ
เผาขน เร็วๆนี้